ตอนที่สิบ พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ยกย่องและยอมรับฤทธิ์ของพระมหาโมคคัลลานะ การแสดงอิทธิปาฏิหาริย์หรือการแสดงฤทธิ์ของท่านพระมหาโมคคัลลานะนั้น เป็นรองก็แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น แม้พระอัครสาวกเบื้องขวา พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก็ยกย่องและยอมรับ จากพระไตรปิฎก เล่มที่สิบหก พระสุตตันตปิฎกเล่มที่แปด สังยุตตนิกาย นิทานนวรรค คตสูตร ว่าด้วยเรื่องหม้อเกลือใหญ่ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้น ท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะ อยู่ในวิหารเดียวกัน ในพระเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน ในเวลาเย็น ท่านพระสารีบุตรออกจากที่เร้น เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะถึงที่อยู่ ครั้นเข้าไปหาแล้ว ได้สนทนาปราศัยกับท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ท่านโมคคัลลานะ อินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก ผิวของท่านบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ชรอยวันนี้ ท่านโมคคัลลานะ จะอยู่ด้วยวิหารธรรมอันละเอียด ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า อาวุโส วันนี้ผมอยู่ด้วยวิหารธรรมอันหยาบ แต่ผมได้สนทนาธรรมมีกถากับพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ขณะนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ระยะทางไกลนัก ท่านไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วยฤทธิ์หรือ หรือว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จมาหาท่านด้วยฤทธิ์ ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า ผมไม่ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วยฤทธิ์ แม้พระผู้มีพระภาคก็ไม่ได้เสด็จมาหาผมด้วยฤทธิ์ แต่ผมมีทิพยจักษุและทิพยโสตธาตุอันหมดจดเท่าพระผู้มีพระภาค แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงมีทิพยจักษุและทิพยโสตธาตุอันหมดจดเท่าผม ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ท่านโมคคัลลานะได้สนทนาธรรมีกถากับพระผู้มีพระภาคว่าอย่างไร พระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า ผมได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าผู้ปรารภความเพียรดังนี้ บุคคลจะชื่อว่าเป็นผู้ปรารภความเพียรด้วยเหตุประมาณเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าข้า เมื่อผมกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับผมดังนี้ว่า โมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียร ด้วยตั้งสัตยาธิฐานว่า จะเหลืออยู่แต่หนัง เอ็นและกระดูกก็ตามที เลือดและเนื้อในร่างกายจงเหือดแห้งไปเถิด ผลอันใดที่จะพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุผลนั้นแล้ว จะไม่หยุดความเพียรอันนั้น โมคคัลลานะ ภิกษุย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียรอย่างนี้ ผมได้สนทนาธรรมีกถากับพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า เปรียบเทียบก้อนหินเล็กๆที่บุคคลเอาไปวางไว้กับขุนเขาหิมพานต์ฉันใด ผมเมื่อเปรียบเทียบเคียงกับท่านโมคคัลลานะ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เมื่อตั้งใจพึงตั้งอยู่ได้ตลอดกัป ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า ก้อนเกลือเล็กๆที่บุคคลหยิบเอาไปวางเปรียบเทียบกับหม้อเกลือใหญ่ชั้นใด ผมเมื่อเปรียบเทียบท่านสารีบุตรก็ฉันนั้นเหมือนกัน ท่านสารีบุตรเป็นผู้ที่พระผู้มีพระภาคทรงชม ทรงสรรเสริญ ทรงยกย่องแล้วโดยปริยายมิใช่น้อยว่า ภิกษุพูดถึงซึ่งฝั่งพระนิพพาน เป็นผู้เยี่ยมด้วยปัญญา ด้วยศีลและอุปสมะ คือพระสารีบุตรนี่แหละ พระมหาเถระผู้ประเสริฐทั้งสอง เพลิดเพลินด้วยคำสนทนาที่เป็นสุภาษิตของกันและกันด้วยประการดังนี้แล ขยายความมีทิพยจักษุและทิพยโสตธาตุคือมีตาทิพย์และหูทิพย์อันหมดจดเท่าพระผู้มีพระภาค ในที่นี้หมายถึงท่านพระมหาโมคคัลลานะเจริญอาโลกกสิณจนสามารถมองเห็นและได้ยินพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคที่ประทับนั่งในพระคันธกุฎีในพระเชตวัน แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงทำเช่นนั้นเหมือนกัน มิได้หมายความว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะมีฌานเท่าพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ท่านพระมหาโมคคัลลานะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ และพระพุทธองค์ก็พบท่านพระมหาโมคคัลลานะโดยใช้ช่องทางการสื่อสารที่ตรงกัน